ในช่วงส่งท้ายปลายปีแบบนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหลายต่อหลายอย่างนะครับหนึ่งในนั้นเรื่องของถนนที่แบบปลอดสายไฟดูแล้วสะอาดตาสบายตาเรามีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในปีนี้ล่าสุดครับกระทรวงมหาดไทยกับ MEA นะครับได้ร่วมกันส่งมอบถนนสวยไร้เสานะครับในสายจรัญสนิทวงศ์ครับถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่รับปี 2568 ให้กับประชาชนครับ นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนาย อรรษิษฐ์สัมพันธรัตน์นะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีนายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงนะครับร่วมส่งมอบของขวัญปีใหม่ 2568 ด้วยโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าลงใต้ดินตามแนวเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินบนถนนจรัญสนิทวงศ์ครับรวมระยะทางทั้งสิ้น 11.4 กิโลเมตร ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในมิถุนายน 2568 นี้ โครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินนะครับเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญ 10 ด้านของกระทรวงมหาดไทยครับ ที่มุ่งเน้นความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตและความสวยงามของภูมิทัศน์เมืองให้ดียิ่งขึ้นครับ
มาส่งมอบ โครงการที่สำเร็จแล้วก็คือนำสายไฟฟ้าที่อยู่บนอากาศลงไปใต้ดิน ซึ่งก็เป็นไปตามโครงการ ตามแผนแม่บทระยะยาวของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ซึ่งจะทำให้ กรุงเทพมหานครจะค่อยๆทยอย มีสายไฟฟ้าใต้ดินไปจน แทบจะทั่วทุกพื้นที่หลักๆ
ในช่วงของปีใหม่เนี่ยนะครับ นอกจากที่จะมี โครงการที่ส่งมอบถนนสวยจรัญสนิทวงศ์ในวันนี้นะครับ ในส่วนของการไฟฟ้านครหลวงนะมีโครงการที่จะเชิญพี่น้องประชาชน มาพักผ่อนมาเที่ยวชมผลงานของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ท่านที่ไม่ได้ไปนะฮะไม่ได้ออกไปนอกกรุงเทพมหานครนะครับ เรายังมีไฟประดับสวยๆอยู่ที่ ถนนราชดำเนินนะครับ แล้วก็บริเวณพระเขี้ยวแก้วนะครับ ที่งานกาชาดซึ่งกำลังจัดอยู่ตอนนี้นะครับ ที่บริเวณคลองเปรมนะครับ วิวสวยมากๆนะครับ เป็น destination ที่ท่านจะควรจะไปสัมผัส
ผู้ว่าการ MEA ยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินปัจจุบันเสร็จสิ้นไปแล้ว 73.4 กิโลเมตรอยู่ระหว่างการดำเนินการอีก 240.1 กิโลเมตรคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 90 กิโลเมตรภายในปี 2567 แล้วก็ครบระยะทางตามเป้าหมายที่ 313.5 กิโลเมตรในปี 2572 ครับ นอกจากนี้ MEA ยังร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าครอบคลุม 183 เส้นทางรวม 570 กิโลเมตรหรือเฉลี่ย 45 กิโลเมตรต่อเดือน ส่วนในปี 2568 นั้นกำหนดเป้าหมาย จัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าเป็นระยะทางรวม 800 กิโลเมตรครับ